ความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหอพักร้าง ฝันเห็นบ้านร้าง ฝันเห็นหอพักร้าง ฝันเห็นบ้านร้าง แปลว่าอะไร ฝันเห็นหอพักร้าง ฝันเห็นหอพักร้าง ฝันเห็นบ้านร้าง มีคนคิดร้ายคุณ บุคคลผู้นี้จะทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ เช่น เป็นคนขับรถสองแถว เป็นคนขับรถแท็กซี่ เป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ เป็นคนขับรถส่งอาหาร เป็นพนักงานพัสดุไปรษณีย์ มีคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ ขับมอเตอร์ไซค์ ขับรถบรรทุก คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขับรถ ขับมอเตอร์ไซค์ ขับรถบรรทุก พนักงานขนส่งสินค้า พนักงานขับรถบรรทุก คนขับรถส่งของ คนขับรถขายก๋วยเตี๋ยว คนขับรถขายปลาหมึก คนขับรถขายกาแฟ คนขับรถขายของ คิดร้าย คิดไม่ดีกับคุณ บุคคลผู้นี้คิดร้ายกับคุณ แต่เขาไม่กล้าที่จะคุยกับคุณ เพราะคุณเนี่ยปฏิเสธที่จะพูดคุยกับเขา ให้ระวังคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขับรถส่งของ ขับแท็กซี่ ขับรถเมล์ ขับรถส่งสินค้า ขับวินมอเตอร์ไซค์ ขับโบ๊ท จะมาหลอกเงินคุณ เป็นคนที่คุณเลิกคบไปแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาอาจจะอยากเข้ามาเพื่อหลอกลวงเงินคุณ เลขนำโชค 6446 6446 คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงาน แล้วก็มีชื่อเสียงว่าคุณน่ะดุ บุคคลผู้นี้เป็นคนที่คุณเลิกคบเลิกคุยเลิกติดต่อไปแล้วนะ เขาจะทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถน่ะ อาจจะขับรถสองแถว ขับรถเมล์ก็ได้ บุคคลผู้นี้ต้องการที่จะหลอกลวงทรัพย์สินเงินทองจากคุณ อาจจะเป็นไปได้นะว่าบุคคลผู้นี้ เหมือนอยากจะชวนคุณไปเที่ยวโบราณสถาน ชวนไปเที่ยวปราสาทหิน ชวนไปเที่ยววัดโบราณ เหมือนอยากจะติดต่อมายืมเงิน แต่ดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเคยไปเที่ยวโบราณสถานแห่งหนึ่งมา แล้วคุณเนี่ยก็ไปอธิษฐานจิตไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว คุณเคยไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้พรคุณ บุคคลผู้นี้เนี่ยเขามีการวางแผนร่วมกัน3คน ให้ระวังเกี่ยวกับการถูกทำเสน่ห์ การถูกทำไสยศาสตร์มนต์ดำ เลขนำโชค 4664 4664 046 046 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ